สายเว้นต้องฟัง ดำเนินคดีถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง ปรับรายละ 10,000 บาท หากปล่อยลูกออกมาแว้น วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบ.ตร.เปิดเผยว่า กรณีมีการปิดถนนแข่งรถในพื้นที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการที่ผ่านมานั้น พนักงานสอบสวนได้ส่งฟ้องผู้ต้องหาไปแล้ว 22 ราย ศาลพิพากษาปรับคนละ 10,000 บาท จำคุก 3 เดือน โทษจำคุกรอลงอาญา นอกจากนี้ยังได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นเด็กและเยาวชนไว้ได้อีกจำนวน 10 ราย เจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนของพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการส่งตัวเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดต่อศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อให้ศาลดำเนินต่อการตรวจสอบและจับกุม และเข้าสู่กระบวนการบังคับตามมาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญา เนื่องจากเป็นเด็กและเยาวชน ความผิดมีอัตราโทษไม่เกิน 5 ปี โดยศาลจะกำหนดแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ต้องปฏิบัติตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนั้น เพื่อให้โอกาสเด็กในการกลับมาเป็นคนดีของสังคม ไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำอีก แต่หากเยาวชนและบิดามารดาไม่ปฏิบัติตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูที่กำหนดนั้น เด็กก็จะถูกดำเนินคดีตามปกติ จะมีประวัติการกระทำผิดติดตัวไป ซึ่งต้องใช้เวลาในการปฏิบัติตามแผนพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนั้น นอกจากจะต้องปฏิบัติตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูที่ศาลกำหนดแล้ว ยังจะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบคุ้มครองเด็ก พนักงานสอบสวนสามารถแจ้งข้อกล่าวหาแก่บิดามารดา หรือผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ส่งฟ้องต่อศาลได้เลยทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เรียกผู้ปกครองของเด็กและพ่อแม่เยาวชนทั้ง 10 ราย มาแจ้งข้อกล่าวหา ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร หรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิด ตามพรบคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2546 มาตรา 26 ซึ่งศาลได้มีคำสั่งพิพากษาลงโทษผู้ปกครอง พ่อแม่ของเด็กทั้ง 10 ราย พิพากษาปรับคนละ 10,000 บาท จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือปรับรายละ 5,000 บาท ซึ่งนี่เป็นกรณีตัวอย่างสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่าน ที่ปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลาน ปล่อยให้ออกมารวมตัวแข่งรถในทางเวลายามวิกาล สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ครบวงจรในทุกคดี นอกจากนี้ผู้ช่วยผบ.ตร.กล่าวว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตร.ได้มอบหมายให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการขับขี่รถ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย และความเดือดร้อนของผู้อื่น แข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผบ.ตร.ขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ทั้งการโพสต์ ชักชวน เชิญชวน บนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ดี ทั้งการรวมตัวบนท้องถนนก็ดี โดยประชาชนสามารถแจ้งเหตุร้ายที่สายด่วน 191 หรือ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง